ไม่หรอก เดี๋ยวมันวอบมันแวบ มันจะเจ็บ มันจะเป็นแผล ยัง ทำอย่างชิวๆนะ ไปไป
ฟุกไปไปไป
เลยไปเลย
เล่นแรงจังเลย โอ้โหหมุนได้ทุกทางเนี่ย ข้างทางไม่ได้เลยนะ
ปล่อยของก็พี่เป็นไง
หมุน
5 รอบ 5 รอบถึงกับนี้
หมุนเป็นลูกห่างเหรอ ถุงมือเหมือนไม่ได้ใส่ด้วย ถุงมือนะ เจ็บปะน่ะ
เป็นไรเปล่า
อุ้ย บอกว่าไงข้างทางไอ้หิน เซฟมาดีสุด
ใส่ถุงมือ
เนี่ยพยาเดินธงอ่ะ
กี่รอบอ่ะ
ลูกข่าง
ไม่หยุดอ่ะ ไม่ยั้งเองอ่ะ
โอ้ยได้เรื่อง
สวยสวยภาพสวย
สวยเลยพี่ภาพสวยอ่ะ
ภาพสวยภาพสวย
ผมเห็นหมุนโอ้โหน่าจะไปอ่ะ
มีชุดทำแผลอยู่ในรถพี่เดี๋ยวขึ้นไปเอาชุดรถทำแผล
เอาอะไรเจาะเลย
ชะล่าใจไม่ได้นะ พยาเดินธงนะข้างทางเหมือนไม่มีอะไร อย่าให้หลุดให้ได้เลยนะ
หินเต็มเลย
ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วยไง
มีชุดทำแผลมาไหมต้อม ถ้าไม่มีของพี่มีเด้อ
แต่ครับผม
โอ้ไงข้างทางอ่ะ กี่คนแล้วอ่ะเหมือนไม่มีอะไรอ่ะ
แต่ว่าต้องพันผ้า
โอ้ย
พี่ต้อมไปส่งมอสทำแผลข้างบนก่อนเลยพี่
นั่นใหม่ ลึกป่ะ
ลึกพี่ มอสพอแล้ว
คนเดียวเลย